ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงแปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
เรื่องราวที่ท่านได้ชมในวันนี้ห้ามลอกเลียนแบบห้ามไปทำโดยเด็ดขาดเป็นความสามารถส่วนบุคคล
เด็ดขาด
ครับ
นะครับ เป็นความสามารถซึ่งพิสดารและแตกต่างออกไปจากที่เรามนุษย์ทั่ว ๆ ไปเป็นอยู่
หนูเชื่อว่าเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์
ครับ
ครับ
เพราะว่าหนูดู X-Men เยอะคือเขาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่แบบว่าเราไม่สามารถไปลอกเลียนแบบเขาได้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับย้ำ
ครับ
ครับ
นะครับ
เพราะ
ความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น
เขาเป็นมนุษย์ไฟฟ้า
ครับ
ครับ
เรื่องราวที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยอันเนี้ยจะเกิดขึ้นในห้องส่งจริง ๆ แล้วก็เห็นกันจริง ๆ แต่เรามีเรื่องราวของคนที่ชื่อว่าดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้า
ครับ
แต่วันนี้เราจะทำงานกันตรงนี้เราก็กลัวกันมากๆ
ครับก็เราก็ไม่
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ไฟฟ้าตรงนี้จริง
กล้าแตะเลยฮะ
ๆเราก็เลยได้เชิญ
ครับ
ศูนย์กู้ชีพนเรนทรนะครับจากโรงพยาบาลราชวิถีนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับมา standby ไว้ที่นี่
มากครับขอบคุณมากครับ
มา standby ไว้
นะครับ เผื่อว่ามีอะไรฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือกันทัน
คือเราไม่ได้ห่วงคุณดาวลอยเลยนะครับ เราห่วงพวกเรากันเอง
ตัวเราเนี่ยแหละครับ
เราเกรงว่าเราเนี่ยอาจจะช็อกเป็นลมไปซะก่อนเมื่อเห็นคุณดาวลอยเขาเล่น
ระหว่าง กำลังโชว์อยู่
ทำไมค้างไป
เรากลัวเราจะค้างมากๆก็เลยเชิญมานะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้า
คุณสุนทร เกตชิตวัย 68 ปี เป็นมนุษย์ประหลาด ชอบท้าทายกับพญามัจจุราช ด้วยการใช้ร่างกายเป็นตัวนำและสื่อกลางกระแสไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ ผ่านไปยังวัตถุซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ด้วยการใช้มือเปล่า จับสายไฟขั้วบวกเปลือยที่เหลือแต่ทองแดง แล้วนำสายไฟฟ้าขั้วลบไปแหย่ที่หลอดไฟ โดยมีกระแสไฟฟ้าจากขั้วบวกที่มาจากร่างกาย ต่อเชื่อมกับหลอดไฟขนาด 100 วัตต์ในขั้วลบทำให้หลอดไฟเกิดแสงสว่างขึ้นมาทันที คุณสุนทรเปรียบเสมือนฟิวส์ที่ทำหน้าที่เหมือนฉนวนไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟ 220 โวลต์สามารถวิ่งผ่านจนเชื่อมต่อทำให้หลอดไฟติดได้ ซึ่งคนปกติทั่วไปจะมีความต้านทานกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลโอห์ม และถ้ามากกว่านี้ก็จะโดนไฟดูดจนเสียชีวิต แต่คุณสุนทรมีค่าความต้านทานถึง 304 กิโลโอห์ม มากกว่าคนปกติถึง 3 เท่า
ท่านผู้ชมครับ ขอเชิญท่านผู้ชมกับตัวจริงเลยครับ ดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้าคุณสุนทรเกตชิดครับ สวัสดีครับสุนทรสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
สุนทรยืนตรงนี้แหละครับเชิญตรงกลางเลยครับ
เชิญนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่คือมนุษย์ไฟฟ้าตัวจริงเลยนะครับคุณสุนทรครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
68 ครับ
68แล้วคุณสุนทรทำอาชีพอะไรครับ
ครับ ก็ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ระบบไฟฟ้า
แล้วคุณสุนทรพบตัวเองว่าเราสามารถเล่นกับกระแสไฟฟ้า 220 โวลต์แบบนี้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณอายุ 17 ปี
17 ปี
ครับ
หมายความว่าคนทั่วไปเนี่ยกระแสไฟฟ้า 220 โวลต์เนี่ยถ้าเราไปจับเข้ามันจะดูดเราถูกไหมครับ
ครับ
มันดูดคุณสุนทรไหมครับ
ที่แรกๆมันดูดต่อมามันทนได้ครับ
หมายทนได้หมายถึงไง
หมายถึงว่าโดนไปแล้วหนักๆครับ
เราจะทนกระแสไฟฟ้าได้
ครับ
แล้วการทนที่ว่านี้มันทนมากขึ้นมากขึ้นไหม
มากขึ้นมากขึ้น จาก100 โวลต์ จนมา180จนถึง220ปัจจุบัน
ครับ
ในเวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก1 นาที
1 นาทีถ้าเป็นคนธรรมดาโดนกระแสไฟฟ้า220 โวลต์นี่ตายไหมครับ
ตายครับ
ตาย
ไม่ต้องถึง1 นาทีครับมา
ครับ
30 วิหนูก็ว่าตายครับ
ครับ
คือหัวใจมันจะหยุดทำงาน
ครับ
ระบบต่างๆในร่างกายมันจะล้มเหลวแต่ของคุณสุนทรไม่เป็น
ครับ ครับ
เคยไปตรวจเช็คร่างกายไหมครับว่าเราเนี่ยผิดจากคนอื่นเข้าตรงไหน
ก็ไม่ผิดครับ
มาดูกันก่อนไฟที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี่เป็นไฟจริงๆ กระแสคือ220 โวลต์
ครับ
ตอนนี้เราจะแสดงให้เห็นว่ามัน220 โวลต์จริงหรือไม่จริงเราก็มีหลอดไฟมาอยู่ตรงนี้แล้วมีสายไฟตรงนี้แล้วมีปลั๊กไฟจะเสียบไปดูว่ามัน220
ครับ
โวลต์จริงไหมเราก็จะเริ่มต้นกันเลยนะครับเชิญครับเราจะเช็คไฟก่อน ครับ
เดี๋ยวผมเอาหลอดไฟจี้ไป
นี่ อ๋อติด
อ๋อติดนะ
อ๋อ
ไฟติดนะครับ
นั่
ไฟติดครับ
นหมายถึงว่า
โอเค
มีไฟ
ทุกอันมีไฟหมดนะฮะ
ทุกอันมีไฟหมด นี่มีไฟหมด แล้วก็ใส่ลงไปนี่มี
โอ้
มีไฟหมดมีไฟหมด
ไฟหมด แล้วยังไงต่อครับ
เรียบร้อยนะครับ
ทีนี้ผมก็จะใช้ไฟเป็นประโยชน์ครับ
ครับ
ทีแรกผมจะจับด้วยมือเปล่าก่อน
เฮ้ย
ครับ
นะ โอเคครับ
โอเคฮะ
ครับ
มันมีไฟเปล่าฮะ
มีครับ
มีสิครับอา
ไม่ใช่ไม่ถามว่าเมื่อกี้ตอนเขาจับแล้วรู้สึกว่ามันมีไฟวิ่งหรือเปล่า
มีครับ
ไอ้ไส้กรอกนี่เอามาทำอะไรครับ
ผมก็เพื่อจะให้รู้ว่าไฟมีประสิทธิภาพที่จะทำให้ ฮอทดอกนี่สุกได้ไหม นะ
อ๋อ
ทำไงฮะ
อะไรยังไง
ตอนนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะอธิบายก่อนไส้กรอกตอนนี้มันเสียบอยู่กับไฟสายเดียว
ใช่
ครับ
มันก็จะยังไม่ไหม้แต่เมื่อไหร่ก็ที่ไฟมันเดินครบ
ครับ ถูกต้องครับ
ไส้กรอกเนี่ยมันจะไหม้โชว์เลย
ครับเพราะมันครบวงจร
นี่ดูนะฮะดูการครบวงจร
ครับ
นี่ฮะ
เฮ้ยจับด้วยมือพระอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ฮะดูนะฮะดูนะฮะนี่นะฮะดูนะฮะ
คุณสุนทรใช้มือเปล่าๆจับเลยนะคุณผู้ชม
เห็นไฟเลยฮะ
เอาคุณลุงโอ้ย โอ้ยพอไหมเข้าได้ยังคุณอา
โอเคแล้ว
คุณอาปล่อยสายก่อนนะ
ปล่อยสาย
คุณณวัฒน์ไปเอาปลั๊กออกได้เลยครับ
พอแล้วใช่ไหมครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ ความจริงแล้วจริงๆในโชว์ของคุณสุนทรจริงๆแล้วเนี่ยหรือดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้าเนี่ยจะเอาลวดเนี่ยพันตัวด้วย
พันตัว
สามารถพันตัวได้แล้วก็ให้เห็นแต่นี้คนนี้ก็จะมองไม่ออกว่าจริงๆแล้วมันดูดหรือไม่ดูด
ครับ
ก็มีวิธีการเทส
ครับ
คืออยากรู้ว่าดูดหรือไม่ดูดก็ไปจับตัวแกไง
ทำยังไงครับ จับตัว
อ๋อ
แล้วเป็นยังไงถ้าตาย
ตายตาย
ครับ
ตาย
นี่ท่านบอกเราไปดีกว่าว่าท่านคือแมกนีโต้หรือเปล่า
โอ้โหไม่ไหวอะ
ท่านคือมนุษย์กลายพันธุ์
อืม
ท่านผู้ชมฮะขออีกครั้งไม่เคยเห็นจริงอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุนทรครับ
โอ้โห
เกิดมาไม่เคยเห็น เป็นไงล่ะยอดไม่ยอดอ่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณไม่กล้าพูดว่าธรรมดามากใช่ไหมไม่กล้าพูดเลยนะ
แต่ว่าอยากจะนำเสนอในรูปอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้คือไฟฟ้าใช่ไหม
ฮะ
ไฟฟ้า
แต่ว่ามาดูคนของหนูครับเล่นกับไฟจริง
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
ๆไม่ใช่ไฟฟ้า
นี่เขาดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้านั่นอะไรครับ
ฮะดาวเด่น
ดาวเด่น
ดาวเด่น
มนุษย์อะไร
มนุษย์ไฟลอยครับ
อ๋อมนุษย์ไฟลอยโอ้โหขอเชิญพบกับดาวเด่น
ดาวเด่นมนุษย์ไฟ
เด่นมนุษย์
มนุษย์ไฟลอยครับ
ลอยครับ
เฮ้ย
เอ้ย
โทษนะครับก็ดูเป็นปกติเหมือนพวกผม
ครับ อ๋อ จริงๆแล้วผมไม่ใช่เป็นคนโชว์ฮะ
อ๋อ
ผมได้นำโชว์มาครับเขาเป็นชาวฮูกันดาลูกครึ่ง
อ๋อ อ๋อ
เกาหลีฮูกันดา
อูกันดา
เกาหลีกับอุดาโอ้โห
เกาหลีฮูกันดา
ห่างกันนะ
ผสมยากนะเนี่ย
มันห่างกันมากเลยนะฮะ
ครับผมมนุษย์ไม่กลัวไฟขอเชิญมิสเตอร์ฮากาดู โอเคครับผม
อ๋อเดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยว
มาจากอูกันดา
คุณลุงเชิญข้างหน้าเลยครับ
ด้านเชิญฮะ
อันนี้ยังไม่เข็ดเหรอครับไอ้เรื่องเพลง
อะไรฮะ
ยังไม่เข็ด
อ๋อผมจำเป็นต้องเปิดเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงเดียวที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะฮะ
โอเคครับ
เป็นลูกครึ่ง ฮูกันดาเกาหลีฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะครับ
อ่ะฮะ
ไอ้ลูกครึ่งฮูกันดาเกาหลีเนี่ยไอ้ฮูกันดาเนี่ยผมพอจะรู้ว่าเขาเป็นคนผิวดำแล้วตรงไหนบ่งบอกที่ว่าเขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีฮะ
ความเป็นเกาหลี
อ๋อนี่ฮะ
เกาหลี
เกาหลีครับหลังขาวครับ
มีด้วยเหรอ อ๋อ
อ๋อข้างหน้าดำ
ครับผม
ข้างหลังขาวข้างหน้า
อันนี้
ข้างหลัง
เป็นอูกันดา
ข้างหน้าเป็นอูกันดาข้างหลังเป็นเกาหลี
ข้างหน้าติดพ่อข้างหลังติดแม่
โอ้ย
อ๋อ
ครับผมเดี๋ยวผม
อันนี้นี่เขาเดินทางมายังไงครับที่เมืองไทย
เดี๋ยวผมจะถามให้นะฮะว่าเขาเดินทางมาตุรุกะตุรุโตทุกโตตุรุโตตุรุบะพวกพวกตุรุตุรุโตตุรุบะตะระไปกิรบะบะ
โอเคโอเค
คิดว่าได้
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหมาหลายทาง
ว่ายังไงอ่ะ
เขาขึ้นเครื่องบินจากฮูกันดา
เขามาไง
อ่า
มาลงที่
อยู่กันด้า
สุวรรณภูมิ
อ๋อ
แล้วต๊อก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 เนี่ยคือ ต่อเรือหางยาวจากคลองแสน
ต่อเลยหางยาวมา
ลำบาก
ต่อเลยหางยาวมา
ท่านโทษเขามาพักที่ไหนฮะ
พักที่ไหนฮะ
พักที่ไหนฮะ
ตุรอจิงโร่เลยโยกันตะบ้าเขาจะเอาว่าพวกพวกคือว่าตุรมันโก้สุด ตัว
นี่ว่าชาลีลา
ฮะ
ฮะ
ชาลีลาอ๋อ
อ๋อ แชงกรีล่า
โอ้โห
เฮ้ยวัดเทพลีลา
อ๋อมาขึ้นตรงคลองตัน
ครับผม
แล้วเดินมาวัดเทพลีลา
คือเขาสนิทกับหลวงพ่อที่นั่น ครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมจะให้เขามาโชว์การ อมไฟฮะ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะเป็นโชว์เล็กๆแต่สำหรับเขาเขาสามารถทำได้หมดทุกอย่างนะฮะ จุดโตระก็
อันนี้แค่เลียไฟ
ครับ
อันนั้นอมไฟ
อมเลย
โอ้คุณไตรภพครับอย่าให้มันดำไปกว่านี้เลยครับผม นี่ก็ดำแย่แล้ว
ตกใจจริงๆ
ครับผม
ตกใจจริงๆ
ก่อนที่เขาจะโชว์ไฟเนี่ยเขาต้องขอร้องเพลงปลุกใจก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหหลายอย่าง
เรื่องมันเยอะนะครับไอ้นี่เรื่องมัน
คือไม่ได้
มานะ ฮิลม งางา กำงางา วัดเตคือ
เป็นคงจะเป็นเพลงประจำปลุกใจเขา
อาจจะประจำเผ่า
ไม่ปลุกใจ
ครับผมทีนี้เราก็
คือมาเด ลา อย่าบืน ยำแน่ ยำแน่แน่
อ๋อ โอเคครับเริ่มการแสดงได้แล้วนะครับไม่น่าเชื่อครับเอามาแล้วมาเลยครับ
พอแล้ว โชว์นะฮะโชว์การอมไฟจากเขาครับผม
ดูครับ อันนี้ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
อ่ะ
อมไฟไง
อมไฟ
อมไฟในปากไงอม เอาแล้วครับ
โอ้
อันนี้ไม่เชื่ออย่าเลียนแบบนะครับเอ้ยไม่ได้ลอกเลียนแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาแต่เนี้ย
ฮะ
มาแต่เนี้ย
อะไร
ไม่มีเสียงตบมือให้เลยเนี่ย
โอ้เรื่องมันเยอะ
ถ้าพร้อมแล้ว ชมการอมไฟจากฮากานูครับดนตรีฮะ
โอ้
โอ้ เฮ้ยยังไม่ดับเอาใส่มายังไม่ดับ
เฮ้ย
ลงมือครับ โอ้โห โอเคฮะ
เดี๋ยว
สุดยอดไหมฮะ
สุดยอดเลย
ขอดูอีกอันได้ไหมฮะ
อยากดูอีกอันนะฮะ
อยากดูอีกอันนะ
อยากดูอีกอันให้เขาอมอีกรอบนะฮะ
อมอีกรอบนึง
จุดต่อจุดก็จะออกเอาไปด้วย ฮะ
คุณว้าว
อ๋อเขาบอกว่า
ยังไง
ได้ครับ
เมื่อกี้ คุณครับเมื่อกี้ก็บอกว่าคือเราคืออะไรเขาใส่หน้าแสดงไม่ได้หรือเปล่า
ฮะ ที่ฮูกันดาบ้านเขาเนี่ยถ้าใส่หน้าคือ
ได้
ได้ถ้าอย่างนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อเหมือนอินเดีย
คุณลองถามเขาอีกทีว่าได้หรือเปล่าลองถามอีกที
คนที่มาติดเราเอาหมด
เออ
อ๋อได้ได้
เออได้
เขาว่าไง
ได้ ได้
อ๋อเขาบอกว่า
ได้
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 ได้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 
ได้ครับ
อาจจะได้
แทงครับแทงครับ
ขอกัน
โอ้ลิ้นพองแล้วเนี่ย
โอ้โหเก่งจริง
มีอะไรอยากจะบอกทางคุณไตรภพ ลิมปพัทธ์และอยากจะบอกกับทีมงานว่าอะไรบ้างฮะ
ไม่ใช่เขาพูดไทยไม่ได้ ตอนแรกผมจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยซ้ำแบบว่าท่านผู้ชมดูอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเราทาตัวกันดำความจริงเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากแต่เมื่อพูดไทยไม่ได้ก็ไม่ต้องฝากนะครับก็ไม่ต้องเลยอะไรไปเลยนะครับ
ครับ
ต้องครับ ตะตูไม่ได้มัดน้ำอะ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
ตะตูไม่ได้มัดน้ำไหม
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ที่ตะตูมีที่อาบน้ำไหม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ
ครับผมน้องเสียติ่มซำนะครับทีมงานของพี่บอลเชิญยิ้ม
ครับ
ใช่
ครับผม
ผมเก่งมากๆเสียเก่งเสียเก่งจริงๆใช้ได้เลยดีมากๆเสียตอนนี้เราได้ขนาดนี้อมฟงอมไฟก็ได้แล้ว
โอ้ย โอ้ยตายแล้วเก่งเก่ง ครับ
เรามาดูดไฟกันดีกว่า
ไป
มาช็อตไฟกัน
อ๋อไม่เอาดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
กลัว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวท่านผู้ชมฮะเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณสุนทรเกตชิด ดาวลอยมนุษย์ไฟฟ้าของจริงนะตัวจริงเสียงจริงจริงๆแต่ต่อไปนี้จะมีคณะแล้วจะรวมกันกับเสียไปไหนก็จะเอาเสียไปด้วยพี่สุนทรครับเวลาก่อนเล่นพี่สุนทรก็ให้เสียเขาลองจับไฟให้ดู
อ่า
ดูว่าเป็นยังไงได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยว
ถ้าตายแสดง
ได้นะได้
ให้ถ้าเดี๋ยว
ว่า ไม่มีไฟ
พอเสียจับไฟให้อาแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดงานศพให้เขาต่อด้วย
สักพักหนึ่ง งานศพให้เสีย เราก็จะจัดงานศพให้เสียนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุนทรเกตชิดครับ
ในช่วง Amazing ต่างแดนนะครับ คุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่มันดีฟครับ แต่เหมือนจะหมดตัวต้องไปเป็นชาวประมงออกหาปลา แต่สุดท้ายครับ กินอาหารใต้ท้องทะเลห้องอาหารอย่างหรู
Today Show.